โอเคสวัสดีครับ ก็วันนี้อยู่กับช่อง TheAUG เอ็กซ์ ทู นะครับ อยู่กับเกม PES สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็ฝากนะครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามให้กันนะครับ ก็ขอครับคนละหนึ่งติดตามนะครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับ ช่วยเป็นกำลังใจให้ช่องนะครับผม เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมจะมา เจาะลึกนะครับ อธิบายเรื่องอ่ะ การดักบอลนะครับผม การดักบอลนะครับ โอเคครับ อืม ลองดูกัน โอเคครับ คินเลิฟนะครับ การดักบอลเนี่ยนะครับ มันมีข้อดีก็คือถ้าเราตัดบอลได้นะครับ โอกาสที่เราจะสวนกลับแล้วเป็นประตูเนี่ยมีเยอะนะครับ แต่ถ้าเรานะครับ ดักบอล พลาดนะครับ โอกาสที่เราเสียประตูก็มีเหมือนกันนะครับ มีเยอะด้วยนะครับ ถ้าเราดักบอลพลาดนะครับ โอเค วันนี้เราจะมาพูดคุยเรื่องดักบอลกันครับ ผมจะเล่นไปด้วย พูดไปด้วยเลยนะครับ อาจจะ ไม่คล่องเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าต้องใช้สมาธิ โอเคครับ โอเค ผมจะให้เขาได้บอลแล้วนะครับ ผมจะรอดักนะ เดี๋ยวผมจะเตะให้เขานะครับ ผมจะรอดัก โอเคครับ ผมจะรอดักเอานะครับ โอเค ดูจังหวะนี้ครับ ผมไม่เข้าบอลโรนลโดนะครับ เห็นไหมครับ ผมเอากองหลังวิ่งดึงลงไปนะครับ อ่า เนี่ยครับ จะประมาณนี้ คือนะครับ ตะกี้โรนลโดผมเข้าผมเข้าได้นะครับ แต่ผมไม่เข้านะครับ ถ้าผมเข้าไปมันจะเป็นการหลุดตำแหน่งนะครับ ให้เขาชิ่งแล้วหลุดทันทีนะครับ ให้เราเอากองหลังครับ ดึงกองหลังกลับลงไปนะครับ ไปอยู่จุดที่มันสมควรอยู่นะครับ เพราะว่ากองหน้าเขาจะได้ไม่หลุดเนาะ เดี๋ยวผมจะจ่ายให้เขาใหม่ครับ
拉什福德拿球，就在梅西脚下，就在马库斯拉什福德脚下，
โอเคยิงก่อนแล้วกัน หลุดมาอย่างเงี้ย
拉什福德很好的机会，完全凭借着一己之力，华丽的技巧演示，他绝对属于凭借一己之力就能左右比赛的球员。
ครับเปิดเข้าไปเลย เพราะเราไม่ต้องการอะไรเท่าไหร่ครับ
解围，打一脚，将球扑动，
โอเค รอเขาสวนมานะ
非常不错的射门，一的门将做出了精彩的扑救。
ผมจะรอดักนะครับโอเค เนี่ยตำแหน่งนี้นะครับ ก็ให้เอาตัวตามตำแหน่งตัวมันนะครับ ไล่นะครับ อย่าเอาตำแหน่งอื่นมาไล่บอลในตำแหน่งของตำแหน่งนั้นๆนะครับ เพราะมันจะทำให้หลุดตำแหน่งนะครับ บอลโยนเนี่ยยิ่งดักได้ง่ายนะครับ ผมชอบมากนะครับ เจอบอลโยนเล่นง่ายมากครับ เหมือนส่งบอลคืนเลยนะครับ โอเค เหมือนเขาส่งบอลคืนให้เรานะครับ บอลโยนมันดักง่ายมากๆเลยนะครับ โอเค ดูจังหวะนี้ครับ เอเดเมเตานะครับ หลุดตำแหน่งนะครับ แบบนี้นะครับ เราต้องรีบเอากองหลังวิ่งกลับลงไปนะครับ เขาไปไล่บอลในแดนกลางนะครับ มันไม่ถูกต้องครับ มันหลุดตำแหน่งของเขานะครับ อย่างเช่นจังหวะนี้นะครับ ผมเอาโรนัลโญ่ไปไล่นะครับ โอเค เดี๋ยว โอเค ตรงกลางนะครับ นี่ตัดได้แล้วครับ มา โอเค ผมเตะคืนให้เขาแล้วนะครับ ให้เขาบุกมาใหม่นะ
果断解围，化解险情。
ให้เขาบุกมาครับ
一开始组织还不错，
โอเค จังหวะนี้ เมนดี้ครับ
打不到前场，打到前场就被断。
โอเค ผมเอาโรนัลโญ่ไปไล่แล้วกันครับ เพราะว่าเมนดี้จะได้ไม่หลุดตำแหน่งนะครับ โอเค เขาวิ่งตัดมาอย่างนี้ครับ การดักบอลแบบไม่ใช่ว่าเราจะรอดักอย่างเดียวนะครับ เราแบบ
阿隆索直接传到前场。
มันเป็นการทำให้ทีมตรงข้ามเล่นยากนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้เข้าบอลพรวดนะครับ โอเค ผมตีคืนให้ครับ ให้บุกมา เป็นการที่บีบให้คู่แข่งเล่นยากนะครับ
造成威胁。
เพราะไม่เราไม่ไม่เปิดพื้นที่ให้เขาเล่นเนาะให้เขาเล่นแต่แถวสองนะครับเขาจะยิงก็ยิงแถวสองเลยนะครับโอกาสที่ประตูเราจะเซฟก็มีเยอะกว่านะครับ โอเคเจอบอลโยนแบบนี้เล่นเล่นง่ายมากครับเดี๋ยวผมเตะคืนเขานะ ผม
要到前场，
จะรอดักครับเนี่ยครับ
马尔基诺斯出色的完成了一次救险。
โอเคครับกุลิตครับ
席尔瓦
มานะครับจากนี่จังหวะนี้
直塞球，
เนี่ยครับเห็นไหมครับถ้าผมดักพลาดเนี่ยก็คือพลาดเลยนะครับดูจังหวะนี้ครับผมดึงดึงกองหลังลงไปนะ
进入中场休息的进球。
เนี่ยครับพอพลาดปุ๊บเนี่ยนะครับมันวิ่งผ่านไปเฉยนะครับถ้าพลาดแล้วก็คือเสียประตูนะครับจะเป็นแบบนี้
刚好保持不越位，虽然他还有改善的空间，不过我觉得他能站住位置就已经非常好了。
นี่คือความผิดพลาดครับ โอเค ยิงคืนก่อนแล้วนะครับ
先下一城，切脚打门，
โอเค เดี๋ยวรอให้เขาบุกมาใหม่นะ
球门大开，这种情况不射啊，就能够进四强。考虑到他们射门能力不错，但是重点盯防对象。而我坐在这儿是看到了初心和高昂的代价。
เขาบุกมาใหม่ครับ ตัวเดียวซิเปเนียกุลิตครับมาเป็นยอดครับ โอ้หมดเวลาทั้งนั้น โอเคมีข้างหลังครับ ผมจะให้เขาบุกมานะ
可能会以为这是一场沉闷的
ถ้าเราดักพลาดมันก็เป็นการเสียประตูเลยนะครับการดักบอลไม่ใช่ว่ามีแต่ข้อดีนะครับ
目前双方是各有一球入账，
ข้อดีก็คือถ้าเราตัดบอลได้โอกาสที่เราจะสวนกลับแล้วเป็นประตูมีเยอะมาก
上半场的比赛和你的预期相符吗？
นี่ครับผมไม่ไล่นะครับผมไม่เอาโรดิโก้ไล่นะเนี่ยผมดึงดึงกลับมานะครับไม่ไล่นะครับโอเคจะบอลโยนนี้ครับ
下半场比赛两
เหมือนเราเขาคืนบอลให้เราครับถ้าเขาโยนมาเงี้ย ก็ตั้งเซตกันใหม่ครับไป
针锋相对啊，呃，贡献出了一场精彩的比拼，希望两队能为我们带来更多的惊喜。现在下半场比赛已经打响，
นี่ครับโอเคจังหวะนี้
内马尔将球塞过去，尝试打一脚，
โอเค โดนยิงครับ
他们再次领先了。
จังหวะนี้เอเดมีเตาหลุดตำแหน่งนะครับ
一直在等待时机，他表现得很有耐心，也非常有经验，没有越位陷阱，踢得非常聪明。
หลุดตำแหน่งปุ๊บก็คือพลาดปุ๊บก็คือเนี่ยครับ ถ้าเขาเขาหลุดตำแหน่งปุ๊บเราจะดักไม่ได้นะครับ
如果您刚刚开始收看，一定猜得到谁是
เพราะว่า เราเวลาเราดักเราจะต้องเอา
肯定是他。
นะครับ คนที่ดักบอลเนี่ยนะครับเอามายืนอยู่ข้างหน้านะครับ
C 罗，
มาอยู่ข้างหน้า
内马尔，
จังหวะนี้ครับเดี๋ยวดูโอเค
漂亮的断球，
เดี๋ยวยิงขึ้นกันแล้วกันครับ
将球转移到了前场，试图直塞，这个断球干净利落。
อย่าแพ้นะ ยิงได้ไหมเนี่ย
C 罗尝试直塞，嗯，这球传球的力道不够，让对手很轻易的就接到了球。
โอเคเข้ามาครับ โอเคจังหวะนี้ผมก็แบ็คแบ็คขวาไล่เลยนะครับ
内马尔脚下，华丽的脚下动作，
กูดิ
纵身跃起。
คือบีบให้เขาเล่นยากครับเราไม่ต้องไปกดดันขนาดนั้นครับ
显然，边路采用的站位防
นี่ครับถ้าเข้าพวดเขาจะล็อกเราอย่างนี้
非常的幸运，否则比分早就改写了。
เจอบอลโยนยิ่งดักง่ายนะครับเหมือนเขาจ่ายบอลคืนมาให้เรานะครับเราไม่ต้องไปทำอะไรมากครับไม่ต้องดิ้นอะไรมากเลยนะครับเขาโยนมาแล้วก็รอโมงดักเอาอย่างเดียวนะครับ มันไม่เห็นภาพแบบแบบ
一记长传，
ลองดูครับ
阿隆索，
เมสซี่ครับ
梅西，
โรดิโก้
球转移到了右侧，再打回去，球在莱昂内尔·梅西脚下，罗纳尔迪尼奥，
สั้นไปครับ
斯科茨这脚踢得很远，
โอเคเนี่ยเขาโยนมาเงี้ยเราเก็บกินหมดครับแถวสองเรา
罗纳尔迪尼奥，梅西，
โอเคนี่จังหวะ
我觉得现在必须全力前压，看能不能制造扳平的机会。
นะครับนี่นะครับเมนดี้ผมนะครับ
这个时候后卫也必须顶上去。
ผมเอาดึงลงมานะครับ ตะกี้สังเกตได้ว่าผมจะไม่เอา ซี บี ขึ้นไปไล่นะครับ ถ้าไล่ปุ๊บจะหลุดตำแหน่งนะครับทำให้เขาอ่ะ เข้ามายิงผมได้นะ
内马尔马歇尔瓦拿球，
นี่จังหวะนี้ครับ โอเคมาอีกแล้ว
席尔瓦，
เห็นไหมครับโรนลโดวิ่งไปแล้วครับ มันจะหลุดตำแหน่งนะครับ
古利特送出直飞，允许再进一球，实在是勇气可嘉。
เห็นไหมครับซีบี มันขึ้นไปไล่ปุ๊บแล้วบอลก็จะหลุดตำแหน่งนะครับทำให้เราโอกาสเสียประตูเยอะนะครับแล้วเราก็จะเป็นการดักบอลไม่ได้นะครับ
不过要是搞砸的话，教练可要发火了。他们现在必须要拿出进攻。
ถ้ามันหลุดตำแหน่งมาอย่างนี้
拿到球也有足够的空间。马尔基诺斯大把球开了出去
เดี๋ยวยิงก่อนครับ หมดเวลาก่อน ยังไม่ได้ยิง
，C 罗拿球，防守队员把球破坏掉了。梅西，好机会，向前推进，可以射门，拉什福德，
ติดมือเลยหมดเวลาจริงเนี่ย
完全用直觉的球坡度确实难以预想。比赛结束，曼联在比赛中表现得很
เดี๋ยวเราไปดูอีกเกมเกมหนึ่งกันครับ
如果
เดี๋ยวเกมนี้อีกเกมหนึ่งผมจะตั้งใจเล่นแล้วนะ โอเค เจอแบบนี้มันค่อยสมน้ำสมเนื้อนะครับ สี่พันแปดร้อย นะครับ โอเค นี่ครับ เอ็มบัปเป้ ให้เขาเล่นบอลโยนมาครับ เดี๋ยวเราจะดักนะวันนี้ มันมันตั้งเวลาไม่ได้ว่าหมด ตอนนี้คืออยากเจอบอลโยนนะครับ เอาถ้ามีเสียงรบกวนนะครับ อย่างอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับ มา
我们头顶着晴朗的天空，天公作美啊！各位观众，大家好，足球对我们来说有着特殊的地位。这场备受期待的比赛即将开始。
คำนูนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดักบอลกันนะครับ อยากให้เขาเล่นบอลโยนนะครับจะได้เห็นภาพนะครับจะได้ดักได้นะครับ
哎呀，这个天气太好了，实在太好了。遇到这样的天气啊，我觉得不看场球好像就缺点什么。
เกมตะกี้มัวแต่จ่ายเขาแบบ
看这场比赛，简直就是对着天气
เสียเวลาเลยนะครับ
是不是？值得我们去回味好久，值得气氛太好了。
แพ้เลย โอเคจังหวะนี้ครับ เห็นไหมครับ ผมจะเอา
这是一座很
วันบิสก้านะครับ ถอยลงมานะครับ ให้เขาเล่นยากนะครับ บีบนะครับ นี่ครับ แล้วเขาก็จะพลาดนะครับ
现在比赛已经开始了，
แบบนี้ก็เป็นการดักนะครับ
巴塞罗那对阵曼联。
โอเคเมสซี่ครับ ออกด้านกว้างไป
拉什福德，
เมสซี่ครั้ง
想法不错，可惜不能实现。哎，这肯定是个犯规，这一脚。
ถ้าเรา เราไม่ได้ดักบอลเราก็ดักคนนะครับ ดักคนให้เราคาดการณ์ว่าเขาจะจ่ายไปจุดๆไหนนะครับ อันนี้ก็เป็นการคาดการณ์นะครับ
罗纳尔迪尼奥，起脚打门，非常漂亮。哦，我不敢相信自己的眼睛。对方的一部分球迷也情不自禁的流
ถ้าปล่อยให้เขายิงแถวสองก็อันตรายเงี้ยครับ
太可惜了，这次完全不能怪门将啊！这种飘忽不定的射门，今天终于有贡献角度了。
ก็เลย หาตัวปั่นดีๆมานะครับยืน เอ็ม เอฟ นะครับ ก็อันตรายนะครับ เหมือนตะกี้เลยนะครับ
当然，这肯定会增加比赛的观赏性。
นะครับ
在我看来，他们确实做好了充分的准备。呃，显然还有一定时间，但是这样的差距确实非常理想。
มาอีกแล้วครับโรนลโดโอเค นี่นะครับเอาลาบิสก้าผมดักนะครับจังหวะนี้ ผมเอาลาบิสก้านะครับ วิ่งลงไปนะครับ
罗纳尔迪尼奥，
ผมไม่ได้เอาเข้าบอลนะ ผมเอาวิ่งลงไปแล้วผมเอาอ่ะ ใครว่าตะเกียบมาไล่อ่ะ เออสักคนหนึ่งอ่ะ เออนั่นแหละเมสซี่หรือเปล่าผมเอาเมสซี่มาไล่นะ
梅西，这个带球很漂亮，看看会做出怎样的选择。他会射门，起脚吗？
ก็ดักบอลนะครับ ผมรู้นะครับว่าเขาจะต้องคืนให้โรนลโดแน่นอนครับ ผมก็เอาวานบิสก้าวิ่งไปรอเลยนะครับ โอเค
选择了战术角球。
漂亮的脚下功夫，直接长传，
โอเค จังหวะแบบนี้กระแทกได้กระแทกเลยนะครับเพราะว่าเรามีหลังเหลืออีกตัวหนึ่งอยู่นะครับ
漂亮的抢断，他就像一道屏障一样啊！阿诺德。
เพราะว่าเรามีเซนเตอร์แบ็กเหลือนะครับเขายังไม่ได้หลุดนะครับ ส่วนมากกองหน้าหนึ่งหนึ่งมันจะสู้เซนเตอร์แบ็กไม่ได้อยู่แล้วครับ
身体优势啊，这点让对手很吃亏。看维尼修斯·朱尼奥尔有机会打门，时机很好，
โอเค มันมัน
干净的解围，把球得到皮球。
โอเคค่อยๆครับรอเขาวิ่งมาครับ รอเขาวิ่งมา
C 罗想要改变进攻的路线。
โอเค เขาไม่ไปฝั่งนั้นครับเขามาฝั่งนี้ แล้วก็ไม่ต้องเข้าครับ รอครับ นี่พลาดแล้วครับ นี่เขาพลาดแล้วก็เก็บได้ง่ายๆเลยครับ
将球转移到了前场，
ดักบอลไม่ได้ก็ดักคนนะครับ
梅西，
โอเค เราจ่ายพลาดครับ
梅西，鲁本迪亚斯，
โอเค ให้เขาเล่นไปครับ เราไม่ต้องวิ่ง โอเค ดักติดนะครับจังหวะนี้ แต่เราไม่ได้นะครับโอเค
获得了一个界外球。
ก็ถือว่าชะลอการที่เขาบุกไปนะครับ
基利安·姆巴佩拿球，C 罗，
โอเค เห็นไหมครับ อย่าให้เขาได้เล่นนะครับก็
这是一个边线球。
บังบอลไว้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นการชะลอนะครับ ชะลอเกมอีกอย่างหนึ่ง เป็นการดักอย่างหนึ่งนะครับ นี่จังหวะแบบนี้ก็
球现在是在无人控制的情况下，
ตัวไล่บอลนะครับ กดตัวไล่บอลย้ำๆนะครับยึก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 นะครับ
精彩的对决看得我是心花怒放啊！我说的是看台上的美女啊。维尼修斯，维尼修斯·朱尼奥尔，
โอ้โห
又一次没有打进。
จังหวะแบบนี้นะครับ ถ้าเขามาแบบเหมือนเขาจะยิงแถวสองอ่ะ ให้เรากดนะครับ มันเป็นการกดจิ้มบอลนะครับ กดตัว pressure ครับ ตัวไล่บอลนะครับ ให้เรากดทีๆเลยนะครับ กดแบบแล้วกดทิศทางฮะ เราวิ่งไปด้วยนะครับ มันจะเป็นการจิ้มบอลนะครับ ถ้าเราแย่งบอลไม่ได้ มันก็จะจิ้มบอลออกจากเท้าของคู่ต่อสู้นะครับ ก็เป็น trick เล็กๆครับ
C 罗，
โอเค ตัวนี้ก็ตัดไว้ได้อีกครั้งหนึ่งครับวันบิสก้า
梅西，
เนี่ยครับ ก็แค่
好的，
โรนลโดเขาขึ้นเกมทางโรนลโดเยอะนะครับ เกมนี้ก็วันบิสก้าตัดไว้ได้หมดเลย เดี๋ยวไปดู
上半场的高光时刻，来说比赛很精彩。
บาร์เซโลนานะครับเนี่ยครับ ขึ้นฝั่งโรนลโด เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ฝั่งนี้ศูนย์เลย
球的调度非常的好。
บาร์เซโลนาขึ้น เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยครับ บอลมาหาโรนลโดเนี่ยนะครับ
曼联带着一球领先的优势进入更衣室。
โอเค เดี๋ยวเราไปดูครึ่งหลังกัน
主裁判一声哨响，下半场比赛开始。曼联现在一球领先，球在基利安·姆巴佩脚下。
ไม่พลาดครับ
梅西右路的攻势不错，看看接下来的发展。
ปั่นเลยครับลูกเนี้ย
观察后果断起脚，
อือหือ
想试试运气，球打偏了。曼联再次展示了他们犀利的反击，并且十分致命的威胁到了对手门将。
องศาไม่ได้นะครับ ผมอยากเจอบอลโยนอ่ะ เดี๋ยวนะ เราจะเล่นมากง่ายมากนะครับ ถ้าเราเจอบอลโยน เหมือนเขาจ่ายบอลคืนมาให้เราเลยนะ เราจะดักเอาทั้งหมดเลยนะครับ
梅西，罗纳尔迪尼奥，球在维尼修斯·卢尼奥尔脚下，
นะครับ
刚刚丢球，就以迅雷不及掩耳盗铃耳抢定当仁不让的速度把球抢了回来。梅西，鲁本迪亚斯全力在追，完全向后传球，有机会打门。
โอ้โหเซฟทันใจเลย
哦，门将保持着出色的状态啊，罗纳尔迪尼奥。
เขาจะได้ บุกเราหรือเปล่า
射门质量很高，他很清楚门将的位置。聪明的扑救。罗纳尔迪尼奥，球在梅西脚下，非常犀利的判断，梅西。
เดี๋ยวจะ ลองดักแถวๆนี้นะครับ กดโหม่งรอเลยครับแบบนี้แล้วกดทิศทางเลยครับ
罗纳尔迪尼奥。
ตอนนี้คือ
梅西，
ต้องให้เขาบุกก่อนครับเดี๋ยวมา
梅西，
เราไม่ได้ดักเลยนะครับ
鲁本迪亚斯，梅西处在绝佳的位置。
จ่ายสวยครับแรดฟอร์ดไขว้มาจังหวะนี้ โอเค ซ้ายก็ยิงโอ้โห
这脚射门距离球门啊，只差
บอลทองนะครับถือว่าแข็งอยู่นะครับ
他们对于他的战术完全没反应过来。
โรดิโก้นะครับ มา
现在并没有完全被动，没必要太保守。
ตอนนี้คือเราเอาง่ายคือเราแบบคุมเกมได้หมดแล้วนะครับเราดักได้หมดแล้วนะครับ คือ ผมแค่อยากจะให้เห็นนะครับว่าแบบ
他成功的阻止了对方的进攻。
มันดักยังไงเฉยนะครับเดี๋ยวรอให้เขาบุกมาครับมา
经历过这次险情，他们一定会让球远离危险区域。
นะครับมาครับผมเอาเซนเตอร์แบ็กวิ่งลงครับ
刚才
โอเค โอเค วิ่งมารอแล้วครับผมมารอแล้วครับโอเค เขามีพื้นที่ยิงก็จริงนะครับตะกี้เราตัดบอลไม่ได้เนาะแต่ให้เขาได้พื้นที่ที่แคบที่สุดนะครับแบบที่เขาไม่ถนัดนะครับ โอเค ลูกจังหวะแบบนี้นะครับถ้าเขาเปิดโหม่งนะเตะมุมอะไรก็ช่างนะครับให้เรากดตัวจ่ายบอลนะครับ ตัวส่งนะครับกดส่ง กดแช่ไว้ก็ได้ครับกดส่งรัวๆครับแล้วกด
精彩的比赛，
ทิศทางแบบทิศทางออกไปนะครับ
很小，只有一球。
ออกไปจากประตูนะครับอย่ากดหาประตูครับเดี๋ยวส่งคืนประตูนะครับมันจะเข้าประตูห้ามกดเชียร์บอลเป็นขาดนะครับ ข้อสำคัญนะครับห้ามกดเชียร์บอลนะครับถ้ามันกดเชียร์บอลหรือกดปุ่มยิงครับถ้ามันสไลด์ขึ้นมามันจะเป็นจุดโทษนะครับส่วนมากมันก็ชอบเป็นอย่างนั้นครับมันชอบสไลด์นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูอีกเกมหนึ่งครับ มันไม่เห็นภาพนะ
我们头顶着晴朗的天空，天公作美啊！各位观众，大家好！足球对于这里的人们来说有着特殊的地位。
เขาไม่บุกผมนะครับ
比赛即将开始。哎呀，这个天气太好了，实在太好了！
โอเค
一到这样的天气啊，我觉得不看场球好像就缺点什么。你看这比赛
นี่นะครับเดี๋ยวจังหวะนี้ก็ตัดนะครับแรดฟอร์ดตัดนะครับ
值得我们去回味好久。
ก็ เหมือนเดิมครับเอาวิ่งลงครับ วิ่งลงครับ
确实令人
วิ่งลงครับให้เขาไม่มีพื้นที่เล่นครับ
我们看到今天的比赛已经开始了，曼联对阵曼联。
阿隆索，梅西，
ให้เขามีพื้นที่เล่นน้อยที่สุดนะครับโอเคเขาตัดเราได้ครับ
进攻被阻挡了下来。博格巴，
โอเคครับเขาจะหลุดนะ
梅西，
ครับเขาผ่านนะครับ
梅西试图制造声，这球打门，
จังหวะแบบนี้กดเคลียร์เลยนะครับ
出现在那里把球破坏掉，
ถ้าเราได้บอลแล้วกดเคลียร์เลยนะครับ
机会传球
ล้ำหน้าหรือเปล่าครับ
C 罗发现自己越位。
สวย โอเคเดี๋ยวผมจะมาพูด จังหวะที่เขาเอ่อเขาพลาดแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะตั้งใจเล่นเลยนะครับ ผมจะตั้งใจเล่นเลยผมจะดูจังหวะที่เขาพลาดนะครับแล้วผมจะบอกครับว่าทำไมเขาโดนผมยิงอะไรอย่างนี้นะครับ มา
罗纳尔迪尼奥，梅西，球在马库斯·拉什福德脚下，试图直塞，一个舌尖上的抢断。哎，我为什么要用舌尖呢？
มาครับ โอเค ผมจะรอให้เขาหลุดตำแหน่งนะรอเขาจังหวะที่เขาเข้าบอลสองคนนะครับ
试图快速发动进攻，
โอเคผมตัดนะครับ
他仿佛在跟对手说：“到此为止吧。”罗纳尔迪尼奥，漂亮的解围非常关键。
โอเค เอาสองครับ
漂亮，用拳将球击出。罗奥坎塞罗把球破坏，这还是界外球。右路的攻势不错，看看接下来的发展。哇，他带球狂奔八百余里啊！他选择打门，这球进了。这种机会他能不球好，想要进球就该有预判。刚刚这个打
จังหวะนี้เขาเคลียร์ไม่ขาดเองนะครับเดี๋ยว
破了回放，真是太机智了。
รอดูเป็นลูกยิงดีกว่าครับผมรอจังหวะที่เขาแบบเข้าบอลพลาดอยู่นะ
曼联取得了一个完美的开局，他们能否乘胜追击呢？将球转移到了前场，
ยังหาไม่เจอนะครับ
球在莱昂格雷茨卡脚下，现在无人出手。罗纳尔迪尼奥展现出了非凡的决心，
บอทเล่นดีอยู่นะครับ โอเค ไม่จำเป็นต้องเอาแบ็คที่แบบ
防守外力啊，他是放不外。
แข็งๆนะครับไม่ต้องเอาเป็นแบบปีกงปีเก้ปูโยปูโย
马库斯拉什福德拿球，
เนี่ยครับจังหวะนี้
直飞，
ดูได้ครับ จังหวะตะกี้นะครับเซนเตอร์แบ็คเขาครับวิ่งเข้าบอลพรวดนะครับเข้ามาหาตัวละครผมเองตัว ตัวผมอะอ่าแล้วผมก็แทงไปนะครับหลุดเลยนะครับ
C 罗
ก็คือเนี่ยครับผลของการเข้าพรวดนะเนี่ยเนี่ย
尝试调过点球
เนี่ยนะครับตัวนี้ผมก็วิ่งกลับมานะครับเอาวิ่งกลับมานะ
C
ไม่งั้นก็เมสซี่ก็หลุดนะครับ
球呢是稍微带过了几步，应该早点把球传出去。那个接应的球员已经拍马赶到。
ง่ายๆครับมันไม่ได้ดักอะไรยากขนาดนั้นครับเราไม่ต้องไปดิ้นมากนะครับถ้าเราดิ้นมากเนี่ยมันจะแบบ
阿隆索、
มันจะเก่งเกินไปนะครับมา
罗纳尔迪尼奥、马库斯·拉什福德、罗纳尔迪尼奥、格雷茨卡通过拼抢夺回了球权。
โอเค
罗纳尔迪尼奥、
ผมวิ่งกลับแล้วครับเห็นไหมครับ
梅西，这场比赛结束，
ถ้าเราไปเข้าสองคนพร้อมกันนะครับถ้าเรากดไล่สองคนหรือว่าอะไรเนี่ย
之外，双方再无建树。
เขาจะชิ่งวันทูแล้วหลุดทันทีนะครับ
接下来的比赛仍然充满悬念。嗯，目前这个比分一定会让球迷和教练
อย่างพันสี่วันนี้ที่ผมเจอมาครับเขาก็
他们能不能给的优势了。
ไม่ได้เป็นงานอะไรขนาดนั้นนะครับ
曼联的队员在走出更衣室时应该很满意，因为他们在上半场打进了领先的一球。中场时候会调整战术吧。
มา โอเค เราพลาดครับหลุดตำแหน่งครับเอเดมิเตาหลุดตำแหน่งเราก็กดเปลี่ยนตัวทันทีนะครับ เอาตัวที่อยู่หน้าปากประตูเลยนะครับถ้าเราคิดว่าเขาจะเปิดโหม่งนะครับเหมือนตะกี้นะครับ
罗纳尔迪尼奥，
ผมคิดว่าเขาจะต้องเปิดโหม่งไม่ก็เขาจะต้องจ่ายบอลเข้ามาข้างในแน่ๆนะครับ
迪亚哥罗纳尔多脚下，
โอเคปูโยครับ
球马上要被抢回来。
ถ้าเราหลุดตำแหน่งเราต้องกดเปลี่ยนตัวให้เร็วนะครับ ให้ตัวละครไอตัวนักฟุตบอลอ่ะมันวิ่งกลับพื้นที่ของมันเองนะครับ โอเคครับนี่ครับหลุดตำแหน่งครับผมก็ต้องเอากดครับเอากดเอ่อเอามาบังหน้าเมสซี่ไว้นะครับ เปลี่ยนตัวนะครับเพื่อที่จะได้เอาตัวใหม่นะครับขวางทางเมสซี่ไว้ให้เขาแบบมีมุมยิงที่แคบขึ้นนะครับถึงเราจะดักไม่ติดนะครับถ้าดักติดก็เขาจะเขาจะเตะบอลอัดเราอะเออ ห้ามกดเคลียร์บอลด้วยตัวแทงทะลุช่องเป็นขาดนะครับ
毫无疑问的，不然还能怎么办呢？
โอเคปูโยเขามาไล่ผมสูงเองนะครับเขาหลุดตำแหน่งนะ
要给对手他选择攻门。
เห็นไหมครับปูโยเขาขึ้นมาบีบผมนะครับแล้วผมชิ่งวันทูแบบนี้มันก็จะหลุดเลยนะครับ ดูจังหวะนี้ครับเนี่ยปูโยเขาขึ้นมาบีบผมมันไม่เห็นภาพช้าตรงนั้นนะเขาขึ้นมาบีบแล้วเขาผ่านนะครับเพราะว่าเซนเตอร์แบ็กเขา ปูโยเป็นตัวสุดท้ายครับ
再一次换人，
เขาขึ้นมาบีบมันตามความเร็วของกองหน้าไม่ทันอยู่แล้วครับเซนเตอร์แบ็กเวลาโดนแทงทะลุช่องมันคือการฆ่านะครับ
轻松很多。现在第二个进球已经让他们
นี่ เบเคนบาเออร์ครับไล่มาแล้ว
可以说是
โอเคเขาหลุดตำแหน่งเห็นไหมครับเนี่ยนะครับ จุดโทษนะครับผมรอนะครับจังหวะตะกี้ผมชะลอให้เขาหลุดตำแหน่งนะครับให้เขาเข้ามาหาผมเขาเข้ามาจริงนะครับเข้าตัว ที่ประกบ โรดิโก้อยู่นะครับวิ่งเข้ามาหาผมนะครับดูจังหวะนี้นี่ปูโยครับวิ่งพรวดเข้ามานะครับแล้วผมก็ให้โรดิโก้ไปแล้วเขาหลุดตำแหน่งนะครับ ก็น่าจะเป็นฟรีคิกนะครับลูกนี้
带有欺骗性的弧线，绝对一样准确。
โอ้ชนเสา
下半场末期，不过还有很多
ไม่น่ากดสายเลย
梅西，
เขาเล่นบอลแรงนะ
裁判手下留情，没有
บอดจริงหรือเปล่าเนี่ยเล่นแรงจังวะ โอเคครับ ปั่นเลยครับ
他想试试运气。
ประตูเหนียวมากครับใครนะ พี เค อาร์ เสียดายฟรีคิกนะครับ ชนเสา
坎塞罗，
ผมยิง ให้มันสายนะติด knuckle shot นะครับลูกยิงของแรดฟอร์ดตะกี้นะครับฟรีคิกนะ ถ้าใครอยากสอบถามเรื่องฟรีคิก dribbling shot นะครับ knuckle shot อะไรก็สอบถามเข้ามาได้นะครับมานะครับเห็นไหมครับผมรู้นะครับว่าเขาจะยกผมวิ่งกลับเลยนะครับ นี่นะครับ ก็ตัดนะครับผมรอปูโยวิ่งเข้ามาครับดูครับเขาจะพรวดหรือเปล่า เขาไม่กล้าเข้าบอลครับ
华丽的脚下功夫，
โอเคเนี่ยครับเขาก็ทำให้เราเล่นยากครับเขาไม่เข้าบอลเราก็เล่นยากครับถ้าเขาไม่เข้าถ้าเขาเข้ามาเราหลุดตำแหน่งเราก็เล่นง่ายนะครับเห็นไหมครับมีตัววิ่งไปแล้วครับมีตัวมาดักหน้าเหมือนกันครับ เข้าเมสซี่วิ่งนะ ผมเห็นแล้วนะครับ ก็เอเดเมตาตัดหน้าอยู่แล้วนะครับรออยู่แล้วนะครับ
打一脚，不错的尝试。
ก็ลูกเตะมุมนะครับถ้าเขาเปิดโหม่งเข้ามาเนี่ยเน้นย้ำนะครับห้ามกดตัวแทงทะลุช่องกับกดเคลียร์บอลนะครับ กดตัวแทงทะลุช่องกับตัวยิงนะครับห้ามกดเป็นขาดครับ เพราะว่าหนึ่งนะครับมันจะสไลด์นะครับถ้ากดตัวยิงนะครับถ้ากดตัวแทงบอลนะครับมันจะจ่ายบอลคืนให้ผู้รักษาประตูครับมันจะเป็นการยิงประตูตัวเองนั่นเองนะครับ ก็ฝากไว้นะครับ ก็หนึ่งเลยนะครับ เรื่องนี้นะครับ อย่าเข้าบอลพรวดนะครับ ถ้าเอาเข้าบอลพรวดเข้าบอลสองคนนะครับ โอกาสที่เราจะเสียประตูมีเยอะนะครับ ห้ามเป็นขาดห้ามเข้าบอลสองคนนะครับ ทีละคนก็เกินพอแล้วครับ จังหวะนะครับ หน้าประตูนะครับ จังหวะหน้าประตูนะครับ โอกาสที่เขาจะยิงแถวสองครับ ถ้าเรารู้ว่าเขาจะยิงแถวสองมันโล่งๆครับ ให้เราเปลี่ยนตัวใดตัวหนึ่งนะครับ ที่อยู่ใกล้ที่สุดแล้วก็กดกดตัวแทงทะลุช่องนะครับ กดตัวแทงบอลนะครับ กดย้ำเลยครับ ย้ำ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 เลยครับ ถ้ามันแย่งบอลไม่ได้มันก็จะจิ้มบอลทิ้งนะครับ จิ้มบอลออกจากเท้าของนักเตะฝ่ายตรงข้ามนะครับ มันจะเป็นการจิ้มบอลนะครับ หลายๆคนอาจจะไม่รู้นะ มันคือการจิ้มบอลนะครับ เราแย่งบอลไม่ได้เราก็จิ้มทิ้งไปเลยครับ จิ้มทิ้งนะครับ ตัวในแข็งๆนะครับ อย่างเจอแบบพวกแข็งๆนะครับ เราสู้ไม่ได้แล้วกด กดตัวไล่บอลรัวๆนะครับ มันจะเป็นการจิ้มบอลนะครับ จิ้มทิ้งออกไปเลยนะครับ เราไม่ต้องไป ยึดติดนะครับ จิ้มทิ้งแล้วก็ค่อยตั้งกันใหม่นะครับ ค่อยว่าใหม่นะครับ โอเคแรดฟอร์ดครับ ถ้าเจอบอลโยนผมจะดักง่ายกว่านี้ครับ จะเล่นแบบจะพับสนามบุกเลยนะครับ โอเค บอลโยนเขาจะได้แค่จังหวะ จังหวะเล่นเขามีไม่กี่จังหวะนะครับ เขาก็ได้ยิงนะครับ แต่ถ้าเรา ดักพลาดก็คือเราเสียประตูเหมือนกันนะครับ นี่คือข้อเสียของการดักบอลนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดคร่าวๆประมาณนี้นะครับ ก็นานอยู่นะครับ นานเหมือนกันนะครับ เพราะอยากให้ได้ กันทุกคนนะครับ ได้การดักบอลกันทุกคน ดักไม่ยากครับ ฝากนะครับ กด Subscribe นะครับ กดติดตามให้หน่อยนะครับผม คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ กดติดตาม